เจ้าพายุก็มี
เป็นไงครับพี่โพส
อ้าวผมอ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
F F C เหรอครับ
โอ้ เอฟ ซีเห็นอยู่ผมธรรมดาผมขายอยู่หม่องนั่นก็คือ
อ๋อ F อ๋อ อ๋อครับผมมื้อนี้มื้อนี้ฝนตกก็เลยแบบบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ย่างไปเลยเห็นเห็นมันหลงเหลงนะครับ
แม่ ผมเห็นเนี่ยอู้ยางมาที่ผมก็เลยทัก
อ๋อผมได้ยินเสียงเรียกอยู่ใครเรียกอ๋อ
เออผมเรียก
ขอบคุณครับ
<laughs> ผมจะขายอยู่หม่องนั่นแล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณครับที่มาทักทายนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอฟ ซีเอาเปิดเปิดหน้าโชว์หน่อยดิ
ครับ ว้าแค่นี้ก็จำได้แล้ว
โอ้ยเขาจะจำได้อยู่ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับติดตามรับ
โอเคครับ ครับตัวจริงคือผู้งามเดี๋ยว
ติดตามรับชมนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับที่มาทักทายนะครับ
ครับ
โอ้เจอ เอฟ ซี นะครับตัวจริงเลย
เมื่อนั้นผมก็ไม่ได้พักไง
อ๋อ
เมื่อนั้นก็
เมื่อนั้นเจอใช่ไหมวะ
มาอยู่เมื่อนั้น
อ๋อครับผม <laughs> ขอบคุณครับ นะผมได้ยินเสียงเรียกแว่วๆนะท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงเรียกพจน์ คนยโสคนยโสนะผมนึกว่าหูแว่วหรือเปล่านะครับแต่ว่า อ่าก็เป็น เอฟ ซี นะครับที่ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้มาตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ แต่ว่าผมมา อ่าค่อนข้างจะดึกไปนิดนึงนะไม่ใช่ดึกหรอกครับคือปกติประมาณห้าหกโมงนี่ก็คือถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะแต่วันนี้อ่าติดหลายอย่างนะครับก็มาในช่วงที่ อ่าประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะครับนี่ พ่อค้าแม่ค้าเปิดไฟแล้วนะจริงๆแล้ว อ่าแต่มาตลาดนี้หลายรอบแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าติดฝนนะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อ่าพ่อค้าแม่ค้าก็ลุยฝนกันเต็มที่นะนี่ก็ตกไปหลายรอบแล้วนะแต่ว่า อ่าพ่อค้าแม่ค้าก็สู้สุดใจนะครับท่านผู้ชม อ่าเสื้อผ้ามือสองของเก่าอ่าตลาดนี้ก็เป็นตลาด อ่าเหมือนเหมือนเหมือนจะใหญ่นะแต่ว่า คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อ่าเนื่องจากคนกลัวฝนนั่นแหละ สำคัญเลยนะครับนี่ อ่าผมมาหลายรอบนะตลาดนี้นะครับเป็นการแนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ เสื้อผ้ามือสอง อ่าของเก่าวินเทจต่างๆนะ นี่เครื่องเสียง เครื่องปั๊มน้ำโอ้ยผมนึกว่าเครื่องเสียง มันจะมีโซนด้านกลางตรงกลางก็จะเป็นซอยเล็กซอยน้อยนะครับแต่ว่า ของก็จะหนักไปทางพวกของจิปาถะต่างๆนะครับมีทั้งของใหม่ของเก่า อ่าเสื้อผ้ามือสองนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ถ่ายของเท่าไหร่นะวันนี้เดินเดินกันยาวๆหน่อย ตลาด คุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชม พ่อค้าแม่ค้าก็จะหายไปเยอะแต่ส่วนมากที่อยู่ๆนี้ก็จะมี หลังคานะ หลังคาแล้วก็จะเป็น เสื้อผ้าซะมากกว่า ของประเภทแบกกับพื้นก็จะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าเขากลัวฝนกัน นะเพราะว่าพวกนี้จะต้องแบกกับพื้นแบบนี้นี่ไง นี่แสดงว่าเพิ่งจะปูตอนหลังฝนตกนะครับ รองเท้าหมวกนะครับ ก็ประมาณว่าเหมือนเดินคลองถมนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะ นี่ กระเป๋า หกสิบ เสื้อผ้าตัวละหกสิบอาจจะมืดนิดนึงนะครับ
เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินไปตรงนู้นนะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ ท่านผู้ชม เสื้อผ้ามือสองนี่เยอะเลย ก็ราคาก็ไม่ได้ถูกนะเจ็ดสิบแปดสิบ
อิตาลีญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรและสหรัฐการรายงานเรื่องผลการประชุมที่เมืองแบนฟ์
เกือบร้อยอะไรเงี้ย เนี่ย
รัฐอัลเบอร์ตาแคนาดาโดย
เป็นเสื้อผ้านะครับ
จีเจ็ดไม่มีความสำคัญในเรื่องของการจัดการกับปัญหาความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจของระบบเศรษฐกิจโลกนะคะโดยเฉพาะการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นไปตามกลไกตลาดของจีน
ของเปิดท้ายก็ มี ก็มีบ้างนะ
เช่นการอุดหนุนจากรัฐและการส่งออกในปริมาณที่มากเกินไป
พวกกระเป๋า ตุ๊กตานะครับ
ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนค่ะที่ทำลายความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันรัฐมนตรีคลังของแคนาดาย้ำนะคะว่าที่ประชุมกลุ่ม จี เจ็ด สามารถ
นี่รองเท้ามือสองนะครับ คู่ละร้อยเดียวนะ ก็จะมีแทบทุกตลาดนะครับ ตรงนั้นเขาขายเสื้อผ้า อ่าวินเทจนะผมอาจจะไม่ไปใกล้นะเพราะว่าเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ไปดีกว่า เปิดเพลงก็ลั่นเลย ตัวละร้อยเสื้อผ้านะครับ ปกติแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยพ่อค้านะแต่วันนี้ก็คือ กลัวฝนนะ บอกกันตามตรงนะครับ กลัวฝนแล้วก็หลบหนีหายกันไปหมดเลย เนี่ยมีอยู่เป็นหย่อมๆ <laughs> วันนี้อาจจะมาดึกเท่าไหร่นะ ทุ่มจะทุ่มหนึ่งแล้วล่ะผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ หรือได้หรือไป นะครับเป็นมือสองนะครับ อ่า ผมอาจจะยังไม่เดินไปเดี๋ยวเดินไปตรงนี้ดีกว่าเห็นเขามุงอะไรกันตรงนั้นนะ นะ ขายอะไร ไปดูสิ นะเดินตลาดมือสองนะครับก็ให้มาช่วงประมาณสักหกโมง สี่ห้าโมงเออไม่ใช่หกโมงสี่ห้าโมง อ่าทุ่มหนึ่งนะครับไปอย่างเงี้ย ก็จะได้ของ ที่มันเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะมืดแล้วนะ ผมอาจจะถ่ายไม่ไม่ไม่หมดนะเป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ลัดเลาะไปตามอย่างนี้แหละ นี่ เครื่องเสียง ของเก่าต่างๆนะครับ นี่อย่างนี้รู้สึกจะเป็น อ๋อ เป็นเอา พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเอ่อก๊อกน้ำก็มีนะ เนี่ยบางทีเรามารื้อมาค้นอาจจะได้ของดีไปก็ได้นะครับ อยู่ในนี้แหละนะ ของดีของ หายากนะครับ นี่ โอ้โหมีดอีดาบแบบนี้เลย ของสะสมนะครับ ยาดองเหล้าก็มีนะ เนี่ยลำโพง บ้านลำโพงวินเทจต่างๆนะครับ ก็เป็นพวกโกดังญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอามาโละ อาจจะมืดหน่อยนะท่านผู้ชม ลื้อกันเข้าไปนะ มืดๆอย่างนี้แหละลื้อดีนัก อืมวันนี้ผมว่าจะมาเดิน ดูร้านเครื่องเสียงมีร้านหนึ่งอยู่ในนี้นะ แต่ผมหายังไม่เจอเลยว่าเขาอยู่เขาจะมาหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกนะครับ ผมอาจจะเดินลัดเดินเลาะไปนิดนึงนะ ไปตามนี้แหละไป มาดูซิเขาหลุมอะไรกันตรงนี้ โอ้ เขาลืออะไรกัน อ๋อเป็น
มันใส่ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเพราะว่าคอยงานคอยมือ
อืมเป็น เครื่องใช้ทั่วไปนะครับจิปาถะนะกล่องบรรจุภัณฑ์มันอาจจะ ห่างมั่งไม่ดีบ้างนะ พอมาขายถูกๆนะครับ ก็เป็นมือโอ้ยขอโทษ เป็นมือสองนะครับเป็นมือสองที่ ขายไม่แพงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับบรรยากาศ อ่าประมาณจะทุ่มหนึ่งนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะอันนี้เขาเรียกว่าตลาดมืดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับไป ผมอาจจะเดินลัดไปลัดมานะท่านผู้ชมวันนี้ตลาดมันหลงเหลงนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ เกียงเจ้าพายุก็มี
เป็นไหนครับพี่โพส
อ้าวผมอ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
F F C เหรอครับ
โอ้ เอฟ ซี
อ๋อ F
เห็นอยู่ผมธรรมดาผมขายอยู่หม่องนั่นก็คือกัน
อ๋อ อ๋อครับผมมื้อนี้มื้อนี้ฝนตกก็เลยแบบบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ย่างไปเลยเห็นเห็นมันหลงเหลงนะครับ
แม่ ผมเห็นเนี่ยอู้ยางมันนี่ผมก็เลยทัก
อ๋อผมได้ยินเสียงเรียกอยู่ใครเรียกอ๋อ
เออผมเรียก <laughs> ผมจะขายอยู่หม่องนั่นแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับที่มาทักทายนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอฟ ซีเอาเปิดเปิดหน้าโชว์หน่อยดิ
ครับ ว้าแค่นี้ก็จำได้แล้ว
โอ้ยเขาจะจำได้อยู่ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับติดตามรับ
โอเคครับ ครับตัวจริงคือผู้งามเนี่ย
ติดตามรับชมนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับที่มาทักทายนะครับ โอ้เจอ เอฟ ซี นะครับ ตัวจริงเลย
เมื่อนั้นผมก็ไม่ได้พักไง
อ๋อ เมื่อนั้นเจอใช่ไหมวะ
มาอยู่เมื่อนั้น
อ๋อครับผม <laughs> ขอบคุณครับ นะผมได้ยินเสียงเรียกแว่วๆนะท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงเรียกพจน์ คนยโสคนยโสนะผมนึกว่าหูแว่วหรือเปล่านะครับ แต่ว่า อ่าก็เป็น เอฟ ซี นะครับ ที่ทักทายกันนะครับ งานโมเดลนะ โมเดลตัวการ์ตูนนะครับ เครื่องมือช่าง ทุกตลาดจะต้องมีนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ก็ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ทักทายกันได้นะครับ
ดูก่อนได้เลยนะพี่นะ
<laughs> พ่อค้าขยันพ่อค้าพ่อค้าไม่กลัวฝนนะครับ
ไม่ครับพ่อค้ากลัวอดอย่างเดียว
<laughs>
อันนี้ไม่กลัว
โอ้โหสู้จริงๆนะครับเนี่ยขนาด
ใช่ครับกลัวอด
พ่อค้ากลัวอดนะพ่อค้ามา
มาแล้วต้องมา
อยู่อยู่อยู่ถึงประมาณกี่โมงครับพ่อค้า
อ่าสามทุ่มก็เก็บแล้วครับ
อ๋อสามทุ่มนะครับนะเพราะ
สามทุ่มก็ เตรียมแยกๆกันหมด
เพราะปกติผมไม่ค่อยได้มามืดขนาดนี้ <laughs> พอดีไปที่อื่นมา
จริงๆเราเสียค่าที่แล้วอ่ะเราก็ต้องอยู่สู้
อ๋อ อ๋อนะครับ
เพราะว่าค่าที่เราจ่ายตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วตั้งแต่เข้าเข้ามาก็ต้องจ่าย
อ๋อ ตกไม่ตกเราก็ต้องขายใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเพราะว่าหนึ่งเราเสียค่าที่ไปแล้ว
อืม อืม
เราต้องลุยครับ
เราต้องลุยนะโอ้ยน่าเห็นใจพ่อค้านะครับ
ก็เวลาฝนตกก็จะอยู่กันรอจนฝนหยุด บางทีถ้าเกิดว่าตกไม่เกินห้าโมงเราก็ขายได้
อ๋อแล้วก็ขายต่อ
แต่ถ้ามัน ทุ่มสองทุ่มหกโมงไม่หยุดเนี่ยเราก็ต้องต้องยอมเหมือนกัน
ต้องยอมนะ
ครับ
อันนี้อันนี้เห็นใจพ่อค้านะครับ วันนี้มาตลาดก็ค่อนข้างหลงหลิงนิดนึงเพราะว่า
ตกครับช่วงสี่โมงตกถึงห้าโมงเลยนะเพิ่งหยุดตอนห้าโมงกว่า
อืมเพราะว่า พ่อค้าก็หายไปเกือบครึ่งนะ
เขากลัวฝนกันบางคนเขาเขาก็กลับ
อ๋อครับผมนะโอ้นี่อันนี้อันนี้คือชีวิตพ่อค้านะครับท่านผู้ชมก็มาอุดหนุนได้
ก็ ขายทุกอย่างแหละที่หาได้ที่ทำแล้วมีกำไร
ขายทุกอย่าง อืม
เอาหมดเลย
ขายทุกอย่างที่เรา
ของจิปาถะ
นะก็เป็นของอ่ามือสองนะครับของ มาได้นะครับมีมีกี่วันเนี่ยเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
สภาพใช้งานได้ปกติ ที่นี่มีทั้งหมดวันอังคาร
อ๋อ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้หลายวันเหมือนกันนะมีคนถามผมผมก็ไม่รู้ผมคิดว่ามีเสาร์อาทิตย์ไง
สี่วันครับ มีวันอังคารกับวันศุกร์ด้วย
อ๋อ ครับผมครับขอบคุณนะครับ ขายขายขายดีๆนะครับขายดีๆ
อันนี้อยู่เพจไหนครับเนี่ยจะได้
ผมอยู่พจน์คนยโสนะครับ
พจน์คนยโส
พจน์พจนกรันพจน์คนยโสนะครับดูทาง YouTube
อ่าอ๋อพจน์คนยโสครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีหลาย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 คนมาทำกัน
อ๋อ
อะไร อะไรเดินหลงหลงตลาดก็มีอะไรเงี้ยเยอะแยะหมดเลย
พจน์พจน์พจนกรันพจน์ คนยโสนะครับ
อ๋อพจน์คำยโส
คนยโสนะครับค้นหาทาง YouTube นะครับผม ขอบคุณนะครับ นี่อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้มาก็ไม่เสียเที่ยวนะก็ได้เดินได้เจอ เอฟ ซี รู้จักคนรู้จักทักทายนะครับ นี่เครื่องเสียง เดี๋ยวกำลังพยายามหาร้านเครื่องเสียงอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ เขามาขายเครื่องเสียงลำโพงบลูทูธไม่รู้เขากลับไปหรือยังนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ รองเท้ามือสองนะครับ วันนี้อาจจะเดินมืดๆนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับ กางเกงนะครับ นี่ก็คือการปูลักษณะนี้ท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมคิดดู ถ้าฝนตกจะทำยังไงนะจะเก็บทันไหมเนี่ย ผมสงสารพ่อค้านะผมเคยขายของนะครับ แล้วผมก็รู้ว่าการ ปูแบบเนี้ยคือเสี่ยงที่สุดแล้วนะครับนะเสี่ยงกับการตกแบบสู้ลงมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะครับ นี่ หลอดไฟเครื่องมือช่างนะครับ ไปเดินไปทางโน้น ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เดินให้ทั่วๆแล้วกันนะครับ ก็เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมพจน์คนยโสนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถรับชมได้ทางเพจทาง YouTube ทาง TikTok นะครับ ผมอาจจะลงหลายช่องทางนะครับ ส่วนมากก็จะติดตามทางเพจนะครับ ทาง YouTube ก็ เยอะนะครับ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ อยู่ในเขตของถนน เขตลาดกระบังนะครับถนนเจ้าคุณทหารนะครับ อืมนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังอยู่จนถึงสองสามทุ่มนะครับ ประมาณสามทุ่มตลาดที่นี่ก็จะวายไปนะ ก็ให้มาเดินสักสี่โมงห้าโมงนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ เข้าหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง อทำใจนิดนึงนะครับ พ่อค้าแม่ค้าสู้ไม่ถอยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังหาร้านเครื่องเสียงของ เฮียคนนั้นอยู่นะไม่รู้เขาตั้งหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าเขาคงไม่ตั้งละ ฝนมันตกนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้เก่าจริงนะ มีฟิล์มม้วนหนังด้วย ครกปิ่นโตนะครับ อันนี้คือ เก่าสะสมหรือเปล่านะครับ มีทุกอย่างเลย
เหลือตอนสุดท้ายแล้วครับไปสิคะเอาเจ็ดพอ เอาเจ็ดร้อยพอ
เอาเจ็ดร้อยพอครับ
มีตู้
เอาไหมคะ
เจ็ดร้อยเอง
เนี่ยชุดนี้ขายขายเขาไม่ได้ ตัวละพันครับ
เนี่ยครับ
เจ็ดร้อยให้ครับไปครับ เพราะว่าไม้เอฟบีตัวนี้พูดงานคอนเซ็ปต์ไม้เอฟบีมันจะแข็ง
ผมอาจจะถ่ายวูบไปวูบมานะครับท่านผู้ชม นะครับ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวผมกำลังมองหาร้านของเฮียเขาอยู่นะ ไม่รู้เขาตั้งอยู่ตรงไหนนะ ร้านอ่าเครื่องเสียงนะเป็นเครื่องเสียงแนว ลำโพง ลำโพงบลูทูธอ่ะแต่ คิดว่าเขากลัวฝนนะเขาคงไม่มานะครับนะ ปกติแกจะตั้งอยู่แถวๆตรงกลางนะครับนะผม เดี๋ยวผมเดินมาทางนี้นะครับ วันนี้อาจจะพาเดินกระหลงกระเหลงนิดนึงนะท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า ส่วนมากตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้าซะมากกว่านะ แล้วก็ของมือสองที่แบกกับพื้นเขาก็ อ่าหนีฝนกันไปหมดนะท่านผู้ชม นี่ ผมกำลังมองหาร้านเฮียแกอยู่ ไม่รู้แกขายอยู่ตรงช่วงไหน รองเท้ามือสองนะครับ คือทุกตลาดต้องมีนะ แล้วมันก็เป็นแบรนด์แบบ ยี่ห้อดีอะนะ ส่วนมากนักเรียนนักศึกษาเขาซื้อกันเยอะนะครับ เอ่อ นะเต็มเลยนะ มือหนึ่งมืออะไรมันอาจจะแพงนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามือสองมันก็จะถูกลงนะ แต่เราก็ต้องดูดีๆว่าเออของของมันดีของแท้หรือเปล่านะ นะครับ อันนี้คือ อ่า หลักๆเลย แสดงว่า เขาไม่มานะวันนี้ ก็หยุดไปนะร้านเครื่องเสียงตรง นี้ผมว่าจะมารีวิวร้านเขานะแต่ว่าเขาคงไม่มาแล้ววันนี้ เพราะฝนตกขนาดนี้ เดี๋ยว ผมลองเดินมาดูฝั่งนี้สิได้ยินเสียงตุ๊บๆ อ๋อน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ใช่แล้วล่ะ ไป วันนี้ก็คงเดินประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับวันนี้เดิน อ่าหลังจากฝนตกก็อาจจะหลงแหลงนิดนึงนะ